สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ ก็มาพบกันนะคะในแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สูตร 2 นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับเมื่อวันที่ 1 เมษาที่ผ่านมานะคะ ก็มาแต่ตัววิ่งนะคะ วิ่ง 0 และวิ่ง 2 นะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะสำหรับสูตร 2 ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ จอไม่เข้านะคะ แต่สูตร 1 ยังมาอยู่นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวสายรูดนะคะ มาทั้ง 0 และ 5 นะคะ มาหมดนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียว แต่วันนี้มาสรุปของวันที่สูตร 2 นะคะ ก็มาแต่ตัววิ่งนะคะ มาแต่ตัววิ่งทั้ง 2 ตัวนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างเนาะมีใครโชคดีบ้างหรือเปล่าเนาะ ก็ไปตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่ 16 เมษายนนะคะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ มันคือความเสี่ยงนะคะพี่น้องจ๋าก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่ 16 นะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันที่ 16 นะคะ เมษายน ปี 64 นะคะ มาพบแนวทางดีๆนะคะ เพียรก็ยินดีที่จะแบ่งปันสูตรนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สูตร 2 นะคะ แอดเพียรชาแนลนะคะ ก็ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ กดไลค์กดเลิฟกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะคะ สูตร 2 นะคะ สูตร 2 ก็จะมีตัวเด่น 2 ตัววิ่ง 2 นะคะ พี่น้องจ๋า เด่น 9 และเด่น 4 นะคะ วิ่ง 8 กับ 9 เด้อพี่น้อง มี เอา98นะคะ 97 96 95 94ก็ขอให้ปังๆเหมือนรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วก็ มาหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋าทั้ง2ตัวทั้ง1เม็ดเดียวทั้ง3ตัวเจาะบนนะคะ มาหมดแตกหมดเลยนะคะรอบที่แล้ว เฮงมากๆเลยนะคะ48 47 46 45 43แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานะคะชอบตัวไหนเลือกเอาเด้อพี่น้อง อย่าลืมไปกลับเด้อจ้ะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะ แล้วแต่พิจารณานะคะถ้าชื่นชอบนะคะก็ แคปไว้ได้นะคะแคปไว้จดไว้ได้นะคะถ้าไม่ชื่นชอบปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋า ชอบ96 95พี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ48 47 46นะคะพี่น้องจ๋าที่ชื่นชอบนะ94ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขทุกๆวันนะคะสำหรับสูตร2นะคะ สูตร2ก็วันที่16เดือนเมษายนนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้ จบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตาม love love ทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ